ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนดาวน์โหลดเซิร์ฟ Free Fire Advance หรือว่า Free Fire Beta ที่ทุกคนรอคอยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะสามารถโหลดได้แล้วนะครับและที่สำคัญก็คือพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสามารถเข้าเล่นได้แล้วนะครับใครที่แบบว่าอยากได้โค้ดอยากโหลดนะครับเนาะหรือว่าโหลดไม่เป็นเดี๋ยวดูคลิปนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะจะสอนโหลดแบบละเอียดเลยนะครับพร้อมสอนรับโค้ดแบบฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้โค้ดฟรีๆนะครับเนาะหรือว่าอยากได้ในส่วนของตัวเกม Free Fire Advance แล้วแจกโค้ดซื้อรหัสฟรีดูคลิปนี้ให้จบซื้อในเว็บนุกเกอร์โชว์จดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อยไม่โกงไม่เกรียนเข้าสินค้าลดราคาพิเศษมีหัวค้างคาวจาก 5,000 เหลือแค่ 99 point เท่านั้นนะครับเนาะเดี๋ยวรอเวลาเปิดขายนะครับทุกคนตอนนี้เปิดขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็คือซื้อเลยละกันนะครับเนาะได้จริง ๆด้วยนะครับทุกคนรีวิวให้เขาหน่อยละกันนะครับเสื้อเฟสไปรีวิวกันนะครับมีหัวค้างคาวจริง ๆด้วยนะครับคุ้มมากแค่ 99 บาทเท่านั้นนะครับใครอยากซื้อกดเข้าลิงก์มาได้เลยนะครับมีสินค้าลดราคาพิเศษทุกวัน ก็ไปเล่นนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าถ้าเข้ามาดูนะครับเนาะจะได้ Free Fire Beta ไปเล่นแน่นอนนะครับเนาะก็คือหลายคนคงถามนะครับเพราะว่าหลายคนยังไม่รู้นะครับเนาะว่า Free Fire Beta สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับก็คือ Free Fire Beta นะครับเราสามารถรู้ล่วงหน้าได้นะครับเนาะแล้วก็สามารถรับเพชรฟรีได้สามารถใช้เพชรแบบไม่จำกัดได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆผู้ใดนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่ามันมีดียังไงนะครับก็คือเราสามารถเล่นของทุกอย่างนะครับที่จะอัปเดตเข้าใหม่นะครับเนาะก่อนเพื่อนๆหรือว่าก่อนทุกคนได้เลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ใครที่แบบว่าไม่เคยใช้เพชรแบบไม่จำกัดนะครับเนาะก็คืออยู่ในเซิร์ฟ Free Fire Beta นะครับสามารถใช้เพชรแบบไม่จำกัดได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับแล้วก็คลิปนี้เหมือนกันนะครับก็คือถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า 150 บาทนะครับถ้าตีเพชรก็ประมาณ 500 กว่าเพชรเลยนะครับเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ 1 ทีด้วยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันคนละ 1 ทีนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าจะโหลดยังไงนะครับแล้วก็ทำขั้นตอนไหนบ้างนะครับตอนนี้ให้เปิด Google ขึ้นมาได้เลยนะครับเนาะก็คือทุกคนต้องได้เปิด Google ขึ้นมานะครับเพราะว่าถ้าอยากได้ตัวเกมนะครับหรือว่าอยากเล่นเกมนะครับไม่ใช่จะไปโหลดอยู่ร้านค้านะครับเนาะหรือว่าอะไรนะครับเนาะก็คือต้องเปิด Google ขึ้นมานะครับเนาะถ้าเป็นอินเทอร์เน็ตประมาณนี้นะครับเนาะเกี่ยวกับ Google นะครับก็คือสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งหมดนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะถ้าไม่มีโคมนะครับเนาะหรือว่าถ้าไม่มีนะครับเนาะในส่วนของ Google นะครับก็สามารถใช้เป็นอันอื่นได้นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Firefox ก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็ให้พิมพ์คำว่า Free Fire Advance นะครับถ้าคนไหนพิมพ์ไม่เป็นให้ดูตามนี้ได้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากโหลดนะครับเนาะก็ให้พิมพ์คำว่า Free Fire Beta นะครับไม่ใช่ Free Fire Beta นะครับก็คือ Free Fire Advance นะครับเนาะแต่ถ้าอยากพิมพ์ภาษาไทยก็ได้นะครับเนาะก็จะออกมาเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับแล้วก็พี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าจุดนี้นะครับเนาะก็คือเราผ่านไปอีกหนึ่งขั้นตอนแล้วนะครับก็คือสังเกตได้เลยนะครับว่าตรงนี้นะครับเนาะจะมี FF นะครับเนาะแล้วก็ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าขึ้นตัวหนังสือยาวประมาณนี้นะครับเนาะก็คือไม่ใช่นะครับเพราะว่าเว็บที่จริงที่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับจะมีแค่เว็บเดียวเท่านั้นนะครับก็สังเกตตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะจะมีทางด้านของรูป Garena นะครับเนาะก็เป็นสีแดงจุดนี้นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของเขียนคำว่า FF S1 SF นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ garena.com นะครับเนาะแล้วก็ถ้าเป็นตัวนะครับเนาะหนังสือพิมพ์ใหญ่นะครับก็เขียนคำว่า Free Fire Advance ตรงนี้นะครับเนาะสั้นๆประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็คือเป็นเว็บจริงนะครับเนาะหรือว่าเป็นเว็บที่สามารถดาวน์โหลดได้นะครับเนาะที่ไม่มีไวรัสนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอย่าไปโหลดจุดอื่นนะครับถ้าไม่อยากเจอไวรัสนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็จิ้มเข้ามาได้เลยนะครับเมื่อจิ้มเข้ามาเราก็จะเจอในส่วนของ Free Fire Advance Server นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของให้เราล็อกอินนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเราก็เลื่อนขึ้นมาอยากรู้หรือเปล่านะครับว่า Free Fire Advance เปิดตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับเนาะก็คือ Free Fire Advance นะครับเนาะหรือว่า Free Fire Beta นะครับเปิดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับสามารถดาวน์โหลดแล้วก็เล่นได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเนาะแล้วก็วันที่ปิดนะครับก็ประมาณวันที่ 29 เดือนนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็คือแบบว่าวันที่ 29 นะครับเนาะจะมีการปิดเซิร์ฟนะครับเนาะแต่เปิดเซิร์ฟสามารถเล่นได้วันนี้เลยนะครับเนาะก็อันนี้นะครับเนาะก็เป็นเวลาการเปิดเซิร์ฟแล้วก็ปิดเซิร์ฟนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากเล่นก็ต้องดาวน์โหลดวันนี้เท่านั้นนะครับถ้าไม่ดาวน์โหลดวันนี้นะครับเนาะก็คือจะไม่สามารถนะครับเนาะที่แบบว่าโหลดได้นะครับเนาะเพราะว่าถ้าไม่โหลดวันนี้นะครับเนาะก็คือจะหมดกำหนดของมันนะครับเนาะไม่ใช่ว่า Free Fire Advance หรือว่า Free Fire Beta นะครับจะโหลดวันไหนก็ได้นะครับเนาะก็ไม่ใช่นะครับเนาะก็คือต้องโหลดวันนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็พี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ามี2อันนะครับเนาะให้ล็อกอินนะครับพี่แนะนำให้เป็น Facebook นะครับเนาะในส่วนจุดนี้นะครับเพราะว่าถ้าเราจะเข้าไปโหลดนะครับเราต้องมาล็อกอินจุดนี้ก่อนนะครับเนาะก็มีทางด้านของ Facebook นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ Google นะครับเนาะก็คือใครสะดวกแบบไหนนะครับสามารถสมัครได้เลยนะครับเนาะก็คือวันนี้พี่จะมาสอนสมัครแบบ Facebook ดีกว่านะครับเพราะว่ามันง่ายดีนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของการล็อกอินนะครับเนาะก็มี2ช่องทางนะครับเนาะให้เราล็อกอินนะครับวงน้องก็เลือกได้ตามใจนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากล็อกอินผ่านทางไหนนะครับก็สามารถเลือกได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะล็อกอินแล้วกันนะครับเนาะนี่นะครับพี่จะจิ้มเข้า Facebook นะครับเนาะแล้วก็ดำเนินการต่อจุดนี้ได้เลยนะครับเนาะเพียงเท่านี้เราก็จะมาโผล่อีกหน้าหนึ่งแล้วนะครับเนาะเมื่อเรามาโผล่หน้านี้นะครับเนาะก็คือ จุดนี้นะครับเราจะได้ใส่อีเมลนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับให้เราเลือกอีเมลที่แบบว่าเราใช้อยู่ปัจจุบันนะครับเนาะก็เลือกเลยนะครับแล้วก็มากดเข้าร่วมตรงนี้นะครับเนาะเมื่อมาอยู่จุดนี้แล้วนะครับเนาะมันก็จะเจอนี่เลยนะครับเนาะก็คือแบบว่าตรงที่ดาวน์โหลดนะครับเนาะนี่นะครับเนาะก็คือแบบว่าจะเขียนคำว่าดาวน์โหลดนะครับ APK นะครับก็คืออันนี้นะครับเนาะก็คือแบบว่าพี่นะครับเนาะแบบว่ายังมาแบบว่ารีวิวเร็วเกินไปนะครับเนาะก็คือมันเลยไม่ขึ้นปุ่มสีเขียวนะครับปกติมันจะขึ้นปุ่มสีเขียวนะครับเนาะให้ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับก็กดได้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับมันเขียนคำว่าดาวน์โหลด APK นะครับจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็มันจะขึ้นขนาดของไฟล์ขึ้นมานะครับเนาะเราก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็พี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโค้ดหาได้จากไหนนะครับเนาะให้ทุกคนอยู่หน้าที่ก่อนนะครับเนาะแป๊บนึงนะครับแล้วเลื่อนขึ้นมาด้านบนนะครับเนาะก็มันจะอยู่ด้านบนนะครับสำหรับโค้ดเข้าเกมนะครับ1คนหรือว่า1อีเมลต่อ1โค้ดเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนสมัครคนนั้นจะได้โค้ดนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็อันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดนะครับเนาะที่แบบว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นโค้ดของพี่เลยนะครับก็ถือว่าพี่แจกให้ละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะก็ถือว่าพี่แจกให้ละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะก็เอาไปเลยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะเอาโค้ดของพี่ไปได้เลยนะครับก็ถือว่าพี่สอนวิธีโหลดแล้วก็แจกโค้ดไปในตัวเลยละกันนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวพี่จะมารีวิวแบบคร่าวๆหรือว่าแบบสรุปให้ดูละกันนะครับเนาะว่าสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเนาะมีอะไรบ้างนะครับเราก็สามารถเข้าเกมได้แบบไหนนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับพี่จะมาแจกโค้ดก่อนละกันนะครับเนาะเราก็จะมาสอนประมาณนี้ละกันนะครับเนาะให้ทุกคนเอาเกมไปเล่นก่อนหรือว่าดาวน์โหลดอุปกรณ์นะครับเนาะหรือว่าดาวน์โหลดนะครับเนาะในส่วนของตัวเกมไปเล่นก่อนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโค้ดมีจำนวนจำกัดนะครับถ้าไม่รีบตอนนี้นะครับก็คือแบบว่าทุกคนจะไม่ได้โค้ดแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับเรื่องโค้ดนะครับก็รีบหน่อยละกันนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้สำคัญเลยนะครับถ้าไม่รีบทุกคนจะไม่ได้โค้ดนะครับเนาะก็ฝากด้วยละกันนะครับเนาะเพียงเท่านี้เราก็สามารถเข้าไปเล่นเกมได้แล้วนะครับเนาะเมื่อเข้าไปในเกมต้องได้ใช้โค้ดนะครับ Copy โค้ดตัวนี้ไปใส่ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้วิธีโหลดนะครับเนาะหรือว่าให้พี่สอนนะครับวันนี้พี่ก็มาบอกแล้วนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ามีโค้ดมาแจกด้วยนะครับเนาะก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับรับรองได้ 100% แน่นอนนะครับเพราะว่าโค้ดพี่ยังไม่ได้ใส่เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าได้โค้ดไปแล้วนะครับก็คือกลับมาคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับคนละ1ทีด้วยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็ตอนเย็นพี่จะมาแจกอีก1โค้ดละกันนะครับถ้าอยากได้นะครับเพราะว่าโค้ดมันไม่ได้หาง่ายๆนะครับเนาะก็คือกลัวเราจะสมัครเสร็จนะครับเนาะก็ได้มาแค่1โค้ดเท่านั้นนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับก็ถือว่าตอนเย็นเจอกันอีกนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูละกันนะครับว่าวิธีเข้าเกมวิธีใช้เพชรอะไรยังไงนะครับเนาะก็ จะประมาณนี้นะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ทีด้วยละกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูนะครับเนาะก็เดี๋ยวพี่จะมาแจกละกันนะครับถ้าอยากสนับสนุนคลิปนี้ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทแล้วก็ไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้กันนะครับบ๊ายบาย